สวัสดีครับวันนี้เกษตร คิมหันนะครับ ก็จะพานะครับคนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทองที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ วันนี้ครับได้มีโอกาสมาดูตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ากลางวันนั้นติดภารกิจนะครับทำงานนะครับ ก็เลยนะครับได้มาดู ตอนกลางคืนครับสำหรับบ่อนี้ครับเป็นบ่อหอยเชอรี่สีทองพันสนิมนะครับ ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันครับว่า หอยเชอรี่สีทองพันสนิมนั้นครับเขามีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างจากหอยเชอรี่สีทองยังไงนะครับ ก็คือนะครับ หลักๆเลยครับ เปลือกของเขาก็จะเป็นสี ดำคล้ำนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลครับ แต่ว่าเปลือกก็ยังเป็นสี ทองอยู่บนเดิมนะครับ แต่ว่าเนื้อนะครับ เนื้อก็จะเป็นสีทองนะครับ แต่บางตัวก็เปลือกก็จะเป็นสีทองนะครับ ก็ ให้ดูลักษณะในการ ดูเปลือกนะครับ ถ้าเปลือกเรา ค่อนข้างที่จะ สี ใสเหลืองนะครับ นั่นก็คือ หอยเชอรี่สีทองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น หอยนะครับที่มีเปลือกดำเปลือกสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นเปลือก ประมาณ หอยเชอรี่สีดำนะครับ แต่ว่าหัวเขาจะเป็นสีทองนะครับ นั่นคือ หอยเชอรี่สีทองพันสนิมนะครับ ก็ มาดูกันครับว่าพันสนิมนี้ครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ การเรียกหลักนะครับ เป็นตลาดหอยเนื้อนะครับ ก็คือการรับประทานนะครับ ซึ่งหอยเชอรี่สีทองพันสนิมนั้นนะครับ สามารถนะครับที่จะ นำไป บริโภคนะครับ ซึ่งนะครับ การแกะหัวนะครับ แล้วก็ปิ้งย่างนะครับก็ค่อนข้างที่จะอร่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับ หอยเชอรี่สีทอง พันสนิมนี้ครับ หลายคนที่ยังไม่รู้จักพันสนิมนะครับ ก็สามารถศึกษาข้อมูลได้ครับ ที่วิดีโอคลิป ของเกษตร คิมหันได้เลยนะครับ ลักษณะเขาอยู่ตอนกลางคืน ก็จะจับกลุ่มกันลักษณะนี้ครับ แล้วก็ บางตัวนะก็จะขึ้นผสมพันธุ์ครับ เตรียมขึ้นไข่ไว้เพื่อให้เรานะครับ ขยายต่อไปนะครับสำหรับอาหารของเรานะครับ วันนี้ผมได้สร้างธรรมชาติด้วยการให้ผักบุ้งนะครับ ซึ่ง ผักบุ้งที่ผมนำมานะครับ ก็จะมีการนำรากมาด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ทำความสะอาดรากให้สะอาดนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ดินหรือนะครับเศษต่างๆเข้า ที่เกาะบริเวณรากนะครับ มา บริเวณบ่อด้วยครับ อาจจะมีพวกศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศัตรูน้ำนะครับ ที่เกาะติดอยู่บริเวณรากผักของเรามาครับ ก็ ควรนะครับที่จะ ล้าง ดูแลทำความสะอาดก่อนนะครับ ค่อยเอาลงบ่อนะครับ นี้นะครับ หอยก็ ทำการเกาะนะครับ บริเวณ ต้นผักบุ้งนะครับ ซึ่งเขา สามารถกินได้ด้วยนะครับ ก็ ทั้งเกาะทั้งอาศัยแล้วก็กินไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูนะครับว่า หอยทั้งหมดนะครับ จะอยู่ลักษณะแบบไหนนะครับ บางตัวก็เกาะบริเวณขอบบ่อนะครับ อีกบางตัวก็ เกาะบริเวณ รากผักนะครับนี่ครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสมาชิกที่เลี้ยงนะครับ ซึ่งสมาชิกที่เลี้ยงนะครับ ก็สามารถเลี้ยงแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารนะครับ หรือการดูลักษณะของหอยนะครับ ว่าหอยนะครับ เลี้ยงแล้วเรา ควรนะครับทำแบบไหนนะครับ ศึกษานะครับที่คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับ เข้ามาดูหอยกันต่อนะครับ หอยที่เราเลี้ยงแล้วนะครับ สามารถ รับประทานเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำผัดกะเพรานะครับ เมนูหลักๆนะครับผัดกะเพรานะครับ ปิ้ง เสียบไม้นะครับ แล้วก็ลวกจิ้มนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับหอยเชอรี่สีทองพันธ์สนิมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ประโยชน์ของรากผักที่ผมนำมานะครับ หอยก็จะสามารถที่จะซ่อนตัวนะครับ แล้วก็ เล่นกับ รากผักได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ให้อาหารไปในตัวนะครับ เป็นการให้หอยได้อาศัยแล้วก็พักพิงครับ เพื่อที่จะขยายยอดให้เรานะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่สนใจนะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับเหมือนเดิมนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ ให้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องหอยทุกเรื่องเลยนะครับ อยากให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ทดลองเลี้ยงดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนว่า หอยนั้นจะค่อนข้างที่จะ อยู่ตามธรรมชาติได้ดีนะครับ ที่เราสร้างไว้ได้ดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกษตร คิมหันนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ